จากโรงงานผลิตขนมปังปี๊บนะคะ ตอนนี้เราสองคนก็เดินทางมาอยู่ที่บริษัทไทยยอดฮิตจำกัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาเป็นโรงงานผลิตไส้สับปะรดกวนนะคะ ที่อยู่ในขนมปังปี๊บที่เราคุ้นเคยกันค่ะ
มาที่นี่เดี๋ยวเราคงจะได้คำตอบกันว่าไส้สับปะรดที่เราทานกันในขนมปังเนี่ยเขามีขั้นตอนมีกระบวนการผลิตยังไงบ้างนะคะ
อืม
แล้วก็สับปะรดที่เห็นเยอะๆเยอะๆอยู่รอบตัวเรานี่เขาเป็นสับปะรดพันธุ์อะไรค่ะ พี่สุภกิจสวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่โรงงานนี้ผลิตอะไรบ้างคะ
ก็ที่นี่จะผลิตสับปะรดกระป๋องนะครับ แล้วก็สับปะรดกวน แล้วก็รวมถึงน้ำสับปะรดด้วยนะครับ
อ๋อ ต้องใช้สับปะรดเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช้เยอะแค่ไหนคะ
ก็เอ่อสับปะรดกวนก็ใช้ประมาณ สามสิบ ตันต่อวัน
เป็นสับปะรดอะไรคะ
ตัวนี้เลยครับเป็นสับปะรดสายพันธุ์ปัตตาเวียที่เราใช้กันนะครับคุณสมบัติของเขาก็คือเอ่อเรื่องขนาดไซส์ที่ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
รวมถึงเอ่อความความความสวยเอ่อสีของของตัวสับปะรดครับจะมีสีค่อนข้างสวย
ค่ะ อืม
แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เมื่อเราทำมาเป็นเอามาทำเป็นชิ้นสไลด์แล้วมันจะไม่แตก
อ๋อ
ค่ะ
สับปะรดปัตตาเวียนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ถึงแม้ว่าสับปะรดนะคะ จะไม่ใช่พืชพื้นถิ่นของไทย แต่ว่าก็สามารถเจริญเติบโตแล้วก็แพร่กระจายพันธุ์ได้ดีค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ใกล้ทะเลแล้วก็แม่น้ำ เพราะว่าเป็นพืชที่ชอบอากาศค่อนข้างร้อน ชอบพื้นที่ที่มีฝนตกกระจายสม่ำเสมอตลอดปี แล้วก็มีความชื้นในอากาศสูงค่ะ นิยมปลูกกันมากในหลายพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ถือว่าเป็นแหล่งปลูกที่ใหญ่แล้วก็ส่งออกมากที่สุดในประเทศไทย มีมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ไร่ หรือประมาณ เจ็ดแสน ตันต่อปีเลยล่ะค่ะ รองลงมาก็จะถูกปลูกกระจายไปในจังหวัดต่างๆ เช่นจังหวัดระยอง ชลบุรี เพชรบุรี แล้วก็ราชบุรีค่ะ
และอย่างในการผลิตสับปะรดกวนแบบเนี้ยค่ะพี่ เราใช้ส่วนไหนของสับปะรดบ้างคะ
สับปะรดกวนเราใช้ได้ทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราปอกเปลือกไปแล้วเนี่ยเราก็ใช้ได้ทั้งหมดเลย ทั้งทั้งตัวเนื้อและตัวแกน
อืม ค่ะ
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวพี่สุภกิจพาเราไปดูได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีเลยครับ
ค่ะ
โอเค
ทางไหนคะพี่
ทางนู้นเลยครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
พี่สุภกิจบอกว่าทุกๆเช้าค่ะ จะมีคาราวานรถขนส่งลูกสับปะรดสดๆจากไร่มายังที่โรงงานค่ะ มาถึงนะคะก็จะถูกชั่งน้ำหนัก แล้วก็ขยับมาเทลงสายพานลำเลียง จากนั้นนะคะก็จะถูกคัดเลือกขนาดค่ะ
น้ำหนักนี่ลูกนึงนี่ประมาณหนึ่งกิโลได้ไหมคะพี่
ก็ระหว่าง หนึ่ง กิโลจนถึง อ่า ถอยลงมาประมาณ เจ็ดขีด แปดขีด อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ซึ่งขนาดนี้ก็คือเป็นขนาดที่เหมาะแก่การนำไปทำเป็นสับปะรดกวน
ใช่ครับ
อ๋อ
สับปะรดกว่า สามสิบ ตันในแต่ละวันนะคะ จะถูกปอกเปลือกโดยเซียนมีดเหล่านี้ค่ะ
ที่ตอนนี้ก็คือเราสองคนกำลังอึ้งและทึ่งอยู่ <laughs> skill ในการปอกเร็วมากนะคะ เดี๋ยวตุนจับเวลาให้ดู
แป๊บนึงนะคะพี่
หนึ่ง สอง สามไป
โอเค
หนึ่ง
สอง
สอง สาม สี่ ห้า
เสร็จแล้ว
ห้าวินาทีในการปอกสับปะรดหนึ่งลูกนะคะ ทำได้ยังไงนะคะ
อ่าฮะ
สับปะรดกว่า สามสิบ ตันในแต่ละวันนี้นะคะ ก็จะถูกปอกเปลือกโดยเซียนมีดเหล่านี้นั่นแหละค่ะ จากนั้นก็จะถูกส่งต่อไปในไลน์ผลิต เพื่อให้กลายเป็นสับปะรดกวนต่อไปนะคะ
พี่นวรัตน์คะ อันนี้เราต้องทำอะไรก่อนคะ
ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการล้างโดยการล้างน้ำสองครั้งนะคะ
อืม
ครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองค่ะ แล้วก็ทำการขึ้นเครื่องโม่ค่ะ
ค่ะ น้ำที่ใช้อย่างเงี้ยค่ะ ล้างสับปะรดนี่ใช้น้ำอะไร
น้ำเปล่าค่ะ
แล้วแล้วล้างนี่คือต้องแบบต้องต้องทำอะไรคะไหมคะ ต้องถูถูอะไรไหมหรือว่าลงน้ำ
ก็เราต้องดูว่าผลไอ้สับปะรดที่มาเนี่ยถ้าเกิดใช้ได้ติดตามนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเราก็ทำการคัดไป
ไม่ผ่านนี่คือต้องเป็นยังไงคะพี่
อืม
ก็เหมือนกับว่าแกนพวกแกนพวกเน่าพวกเสียเนี้ยใช้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เมื่อพนักงานนะคะ ตักใส่สายพานปุ๊บ สายพานก็จะลำเลียงเข้าเครื่อง เครื่องก็จะทำการปั่นเนื้อสับปะรดจากชิ้นใหญ่ๆ ให้กลายเป็นน้ำสับปะรดเข้มข้นอย่างที่เห็นค่ะ
น้ำสับปะรดนี่ก็เป็นเนื้อข้นๆเลยนะคะ กลิ่นเนี่ยก็หอมนะคะ เป็นกลิ่นน้ำสับปะรดออกหวานอมเปรี้ยวค่ะ
จากนั้นนะคะ น้ำสับปะรดเข้มข้นเหล่านี้ก็จะถูกแบ่งตามอัตราส่วนนำไปเทลงหม้อกวนผสมรวมกับเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ อาจจะเป็นตามสูตรของโรงงานเขาเอง หรือว่าตามสูตรของลูกค้าแต่ละเจ้าค่ะ แค่นี้นะคะ ก็พร้อมที่จะกลายเป็นสับปะรดกวนแล้วค่ะ
หลังจากที่ผ่านเวลาไปนะคะ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ จากน้ำสับปะรดสีขาวๆนะคะ ก็ถูกกวนผสมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำตาลนะคะ จนได้เป็นเนื้อสับปะรดกวนนะคะ สีเหลืองเข้มๆสวยๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยกลิ่นก็หอมมากๆเลยล่ะค่ะ
สับปะรดกวนที่ได้ตอนนี้ก็ร้อนระอุมากๆค่ะ พี่นวรัตน์บอกว่าต้องพักให้เย็นตัวลงสักหน่อย ด้วยการปล่อยไปตามสายพานที่มีตัวช่วยอย่างน้ำที่หล่อเลี้ยงแล้วก็พัดลมค่ะ จะช่วยเป่าให้เนื้อสับปะรดค่อยๆเย็นตัวลง จากนั้นนะคะก็จะถูกส่งต่อไปบรรจุลงถุงค่ะ
พี่แนนคะ อันในหนึ่งถุงเนี่ยเราต้องบรรจุน้ำหนักเท่าไหร่คะพี่
ค่ะ ปกตินะคะผลิตภัณฑ์เราจะบรรจุใส่ถุง พี อี ทนความร้อนน้ำหนักประมาณ สิบ กิโลกรัมต่อ หนึ่งถุงค่ะกำลังการผลิตเครื่องจักรของเราวันละประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตันต่อวันนะคะ แล้วเรา supply ส่งโรงงานขนมปังปี๊บวันละประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ตันต่อวันค่ะ
อืม
ลองชิมดูไหมคะ
โอ้ยได้ค่ะ เนื้อสับปะรดกวนนะคะเขาก็จะหอมหวานตัวเนื้อเขาเนี่ยจะแบบหนึบๆนะคะ
มันสดมันใหม่มากๆนะคะ คือว่าบางทีเรากิน สับปะรดกวนแล้วมันหวานเกินไปมันอะไรเกินไปก็คือนี่คือกำลังเปรี้ยวกำลังหวานพอดีพอดีนะคะ อุ่นๆหอมๆ
ค่ะ
ปลายทางของสับปะรดกวนสัญชาติไทย ฝีมือชาวสามร้อยยอด เรียกได้ว่าเป็นที่ถูกปากถูกใจของชาวไทย รวมไปถึงชาวต่างชาติด้วยค่ะ เช่นที่โรงงานแห่งนี้นะคะ เขามีการส่งออกสับปะรดกวน วันละประมาณ สิบ ตัน เดินทางลัดฟ้าไปกระจายความอร่อย ถึงประเทศจีน สิงคโปร์ มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซียค่ะ นี่แค่โรงงานเดียวนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยยังมีโรงงานที่ผลิตแปรรูปสับปะรดมากกว่า เจ็ดสิบห้า โรงงาน ลองคำนวณกันดูเล่นๆนะคะ ว่าในแต่ละวันจะมีสับปะรดกวนส่งออกมากมายสักแค่ไหน
และเดี๋ยวไส้สับปะรดกวนที่ออกมาสดๆใหม่ๆแบบนี้นะคะ ก็จะกลับเข้าไปสู่กระบวนการผลิตขนมปังปี๊บนะคะ กลายเป็นไส้สับปะรดที่หอมๆหวานๆอมเปรี้ยวอร่อยๆแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะไส้สับปะรดกวนที่ถูกส่งตรงมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็จะมาพบกับบิสกิตที่อบตัวจนสุกแล้วก็หอมที่เครื่องป้ายแยมเครื่องนี้ค่ะแต่ว่าเราไม่สามารถจะเปิดเผยหน้าตาของเจ้าเครื่องนี้ได้นะคะเพราะว่าเป็นเครื่องที่ถูกคิดค้นแล้วก็พัฒนาจนสามารถที่จะป้ายแยมได้เองอัตโนมัติเป็นความลับสุดยอดของโรงงานเขาค่ะเพราะฉะนั้นนะคะตูนก็เลยขอเล่าให้คุณผู้ชมฟังแทนแล้วกันค่ะ
หลังจากที่แผ่นบิสกิตนะคะถูกลำเลียงเข้ามาที่เครื่องป้ายแยมนะคะประกบกันเป็นคู่แล้วนะคะตอนนี้เราก็เห็นหน้าตาของขนมปังไส้แยมสับปะรดที่เราคุ้นเคยกันนะคะก็คือเป็นขนมปังประกบคู่กันนะคะเป็นขนมปังรูปดอกไม้แล้วก็มีไส้แยมสับปะรดอยู่ตรงกลางก็คือตอนนี้พร้อมแล้วนะคะที่ขนมปังเหล่านี้จะถูกส่งไปบรรจุในปี๊บต่อไปค่ะ
ก่อนที่จะบรรจุลงปี๊บนะคะ ตูนแอบเห็นว่ามีพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะทำหน้าที่สุ่มตรวจเช็คคุณภาพ ซึ่งก็จะเช็คทั้งขนาดสีของชิ้นขนมปัง และที่สำคัญที่สุดนี่ต้องมีการทดสอบด้วยการชิมด้วยค่ะ
รสชาติต้องเป็นไงคะ
รสชาติจะต้องเปรี้ยวอมหวานค่ะ แล้วก็กรอบแล้วก็หอมกลิ่นสับปะรดค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เปรี้ยวอมหวานไหมคะ
มินนี่ว่าไง
หนูว่ายังไม่ชัดนะต้องเอาอีก <laughs>
อืม คือหอมกลิ่นเนย หอมกลิ่นกะทินิดๆ
ค่ะ
อืมกรอบ
กลิ่น
หวานอมเค็ม
อือฮึ
เปรี้ยวอมหวานในไส้สับปะรด และที่สำคัญที่ไส้มันยังแบบนุ่มมากๆ
ที่ที่พี่ต้อมชิมนี่ถือว่าผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะ
อืม
เปรี้ยวอมหวานแล้วก็กรอบค่ะ
นอกจากคุณภาพที่วัดด้วยการดูและการชิมแล้วนะคะ ยังต้องผ่านการตรวจคุณภาพในห้องแลบอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อตรวจหาเชื้อและก็ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะการหาค่าความชื้นในขนมปังปี๊บ เพื่อให้เราทราบว่ามีความเสี่ยงที่เชื้อจุลินทรีย์จะเจริญเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ซึ่งก็จะมีผลต่อวันหมดอายุของขนม และการตรวจหาสารประกอบที่มีขั้วในน้ำมันพืช หรือว่าเรียกกันว่าสารโพล่า เป็นสารที่เกิดจากการใช้น้ำมันทอดซ้ำซึ่งถ้าหากมีสารเหล่านี้สะสมอยู่ในน้ำมันพืชปริมาณมากๆนะคะ ก็จะส่งผลให้ผู้ที่บริโภคเข้าไป เกิดการสะสมแล้วก็เป็นโรคตามมาได้ค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างก็คือ การตรวจสีผสมอาหารนะคะ ว่ามีปริมาณเกินกฎหมายกำหนดหรือไม่ ซึ่งผู้บริโภคอย่างเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเครื่องมือในการตรวจสอบ แต่ก็สามารถสังเกตได้ก่อนซื้อค่ะ ต้องลองพิจารณาสีสันของขนมกันดีๆนะคะ ว่ามีสีสันที่ฉูดฉาดเกินไปหรือเปล่า เพราะแม้ว่าเราจะทานสีผสมอาหารได้ แต่ก็ต้องไม่เกินค่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ ซึ่งเมื่อขนมผ่านการตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะลงปี๊บออกจำหน่ายแล้วค่ะ
ว่าแต่ละปี๊บที่ใส่ขนมปังพวกนี้นะคะ มาจากไหนมีความเป็นมายังไง คนไทยรู้จักปี๊บแล้วก็นำขนมปังเนี่ยมาใส่ปี๊บกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ช่วงหน้าไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ
ซึ่งอันนี้นี่อายุอายุสักเท่าไหร่คะกระป๋องนี้
ประมาณ สามสิบ ปีแล้วครับใบนี้
อ๋อสามสิบปี